สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณพี่โบด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ลองมาฟังเพลงช้าๆสักเพลงแล้วกันนะครับ ชื่อเพลงว่าอยากให้รู้ว่ารักเธอนะครับ ด้วยเหตุใด ก็ตาม เธอไม่เคยรับรู้ ใกล้เธอ สักเท่าไร แต่เมื่อไกล ไกลห่างกัน ได้แต่มองหน้าเธอ ทำได้เพียงแค่นั้น หัวใจ ที่แอบฝัน ยิ่งใกล้กัน ยิ่งหวั่นไหวว่าไงครับหากเธอรู้ใจ หากเธอรู้ตัวเธอจะเข้าใจ กันหรือเปล่า ก็ไม่รู้เลยแต่ต้องพูดไปและจะมาเพื่อกวนใจคำถามเดียว ทุกคนแค่อยากรู้รังเกียจกันไหม ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลย อยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคยอยากจะเจอคนเดิมที่เคยได้เจอในเมื่อวาน หากพรุ่งนี้ทุกอย่างหมุนไป ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เก่า อยู่เพื่อบอกเธอคำที่ข้างใจ ต่อให้มันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตามว่าไงครับอยากให้รู้ ว่า อยากให้หันมาหน่อย อยากให้มองหน้ากัน ถ้าเธอไม่หวั่นไหว กับสายตา คนอย่างฉัน ไม่บังคับใจเธอ หากเจอคนที่ฝัน หวังเพียงใครคนนั้น จะใกล้เคียงคนอย่างฉันช่วยกันร้องครับมาหากเธอ หากเธอรู้ตัวเธอจะเข้าใจ กันหรือเปล่า ก็ไม่รู้เลยแต่เราพูดไปและจะมาเพื่อกวนใจคำถามเดียว มาแค่อยากรู้ ข้างหน้าครับมา อยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคยอยากจะเจอคนนั้นที่เคยได้เจอในเมื่อวานหากพรุ่งนี้ทุกอย่างหมุนไป ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เก่า อยู่เพื่อบอกเธอคำที่ข้างใจต่อให้มันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตาม อยากให้รู้ว่ารักเธอ อยากให้รู้ว่ารัก เธอ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะก็ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่อยู่พารากอนแห่งนี้นะครับแล้วก็โอ้บนรถไฟฟ้าสวัสดีครับสวัสดีนะครับบนรถไฟฟ้านะครับสวัสดีทุกคนโบกมือให้ด้วยนะครับก็วันนี้ผมเองนะฮะก็เป็นตัวแทนของ เอ เอฟ นะฮะไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะเมื่อกี้ก็มีพี่โบนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนเลยศิลปิน เอ เอฟ ที่ไม่ได้ขึ้นมาร้องนะครับแต่วันนี้มาขายเสื้อกันนะครับก็ เดี๋ยวผมร้องจบเนี่ยพวกเราร้องจบเนี่ยเดี๋ยวยังไงนะใครที่อยากซื้อเสื้อนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเดี๋ยวอยู่บูธแถวนี้นะครับพวกเราจะหลบๆอยู่แถวนี้นะฮะไปซื้อเสื้อกันได้นะฮะก็สำหรับเพลงเมื่อกี้ที่จบไปก็ชื่อเพลงว่าอยากให้รู้ว่ารักเธอนะครับเป็นเพลงที่ผมได้มีโอกาสมาร้อง cover นะครับเป็นเพลงประกอบละครนะครับเรื่องวุ่นนักรักข้างตลาดนะฮะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับทุกคนนะครับที่ประสบภัยน้ำท่วมนะฮะเดี๋ยวยังมีศิลปินอีกหนึ่งท่านครับผมเป็นเหมือนศิลปินเกาหลีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ คนนี้นี่หล่อมากๆเลยนะฮะต้องขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนัททิวครับผม